ร้อยห้าสิบลำต่อไร่
ใช่
ต่อปี
ครับ
อาจจะปลูกไป เจ็ดแปด ปีร้อยห้าสิบลำร้อยห้าสิบลำคูณลำละ
สองร้อยเอาตัวละกลมๆอ่ะ
สองร้อยไป เท่าไหร่ล่ะ
สามหมื่น
สามหมื่นแล้วนะ เออว่ะไม่ไม่น้อยนะ
<laughs>
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราเรามาอยู่สวนมิสเตอร์เคที่พระแสงสุราษฎร์ครับ
ครับ
อันนี้เรามาดูไผ่
ครับสวัสดีครับ
ไผ่ยักษ์นะ
ไผ่ยักษ์ไผ่ยักษ์ยักษ์น่านยักษ์น่าน
อ่ะ เอ่อช่วยแนะนำหน่อยอันนี้อายุกอเป็นยังไง
อายุก็เก้าปีครับ
เก้าปีเลยนะ
ครับครับไอ้รุ่นแรกที่ปลูกเลยตั้งใจปลูกเลยตรงนี้
อ่า
อ่าซื้อมาจากคุณโต้งตอนนั้น
เก้า สมัยก่อนน่าจะแพงไหม
คุณแพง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 อยู่อะห้าร้อยอยู่ละ
อ่า ฮะ
สสมัยผมว่าแต่ก่อนหน้านู้นอ่ะสามพันมั้งสามพันพันห้าลงมาเรื่อย
อ่ะ เลอ รุ่นรุ่นคุณเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยเดี๋ยวนี้ก็ถูกลงมาแล้วจับต้องได้ง่ายแล้วนะครับนี่เก้าปีทีนี้อยู่ที่นี่พระแสงเนี่ยนะ
ครับ เก้าปี
โตสุดเนี่ยที่เห็นเนี่ยที่คุณลอง
แปดนิ้วแปดนิ้ว
ฮะ แปดนิ้วแล้ว
การันตีตัวนี้อ่าเส้นผ่านศูนย์กลางแปดนิ้ว
แปดนิ้ว อ่าอ่าแปดนิ้วนะครับ
ครับ
อ่าบำรุงดูแลดีเป็นพิเศษหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่ก็ หลังๆตั้งแต่โควิดมาเศรษฐกิจไม่ค่อยดีผมไม่ค่อยได้บำรุงเลยครับไปยุ่งเรื่องอื่นครับสวนนี้ไม่ค่อยได้เข้ามา
ปล่อยเลย ปล่อยโดยธรรมชาติเลยลองดูศาสตร์เข้าไปดิโอ้โหสวยมากแปดนิ้วนะครับลำขนาดนี้เนี่ยถ้าเราเอาไปใช้งานที่นี่ใช้เรื่องอะไร ลำขนาดนี้
เสา เสาพวกเสาบ้าน
เสาบ้านเสากระท่อม
ไอ้ก็คือ ภาคใต้อ่ะถ้าใช้กันจริงๆก็เป็นพวกซุ้มไม้ไผ่ก็คือแทนไผ่ตรงไอ้แทนไผ่ตรงได้
อ่า แทนไปตรงเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ตัวตัวเสาทำซุ้มทำบ้านไม้ไผ่ครับผมได้
อ่าตัวนี้ถ้าซื้อ
ซุ้มจะใหญ่เอ้ยซุ้มอ่ะ
อ่า
ขาจะใหญ่ไปก็คือถ้าเหมาะสมก็ต้องเป็นบ้านไม้ไผ่
บ้านไม้ไผ่นะ
ใช่
ทีนี้ถ้าเกิดซื้อขายกัน
บ้านนกดาวอ่ะ
ซื้อขายกัน มันประมาณโดยประมาณหน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้ถ้าแปดนิ้วแปด แปดนิ้ว
คนภาคใต้
แปดนิ้วต้องมีผมว่าถ้าถึงร้าน
ขายกันยังไง ออกจากสวนดีกว่า
อ๋อ
ให้เขามาตัดอ่ะผมถามคำนี้ดีกว่าให้เขามาตัดเนี่ยคุณเองนี่แหละคุณจะขายเท่าไหร่ถ้าสมมติมีคนมาแต่เขามาตัดนะ
ขอมาตัดเหรอ
เราไม่ยุ่งเออเราไม่ยุ่งเลย
ถ้า ถ้าแปดนิ้วผมว่า ต้องต้องมี ห้าสิบเพราะผม
อืม
ผมดูว่าก็ปีนึงอะไซส์เนี้ยมันได้สักสองสามลำเองต่อกอพี่
เออสามลำโดยประมาณนี้คดีก็คือคำถามจะถามต่อว่าโดยประมาณโดยกรหนึ่งเนี่ย
อืม มันมันตัดไม่ยากไง
อ่า
คือคือเอาเอาเอาอย่างนี้
สองร้อย อ่ะ
สามร้อยห้าสิบผมตัดให้
อ่า ถ้าจะมีการซื้อขายกัน ลำโตๆแก่ๆนะครับ
อ่าเอารถมาเช็ค
สามร้อยห้าสิบตัดให้เสร็จขึ้นให้ด้วย
ใช่ใช่ใช ช่
อ่าทีนี้หนึ่งลำอาจจะสองท่อนสามท่อนก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ใช่
อ่าก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง
อ่าเดี๋ยวลุงกลมแชร์แชร์ลุงกลมตัดเอง เล็กกว่านี้หน่อยตัดให้ด้วยขึ้นให้ด้วยห้าร้อยนี่เป็นการแชร์นะไม่ได้ว่ากันนะเป็นแลกเปลี่ยนกันแต่ถ้าเกิดคนมาตัดลุงกลมสองร้อยคือแบบต่างกันมากต่างกันมากคือ
อ่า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  อ๋อ อ่า
บางคนมาตัดเองดีกว่า
อ่าใช่
อ่าแต่ก็ปีหนึ่งก็ไม่ได้เยอะลุงก็กลมขายไปสี่สี่สิบลำห้าสิบลำแค่นั้นเองแต่เล็ก
อ๋อ ครับครับครับ
ประมาณห้านิ้วหกนิ้วเองแต่นี่เห็นโอ้โห
อ่ะ อ่ะอ่ะอันเนี้ยคือที่ผมพูดอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้อ่าหมายความว่า คือราคาที่ที่จะนั่นได้คือจริงๆอ่ะผมผมลุงกรมก็เห็นอยู่ผมมีบ่อแช่มีอะไรผมว่าตั้งใจจะ
อ่ะ อ่ะ อ่า
ตัดไปแช่น้ำยาเองแต่ผมมองว่าคือถ้าใครเป็นชาวสวนอ่ะปลูกตัวเนี้ย
แช่เองดีกว่า อ่า
ราคาที่ว่าเนี่ยก็อยู่ได้แล้วก็คือปีหนึ่งต่อกอได้สักห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็พอแล้วนะ
ใช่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 ไร่หนึ่งสักสามสามสี่สิบกอพอไผ่มันใหญ่พี่
อ่านี่กำลังจะถามคำนี้ว่าระยะปลูกที่เหมาะสมที่คุณไอเดียคุณคือระยะอะไรหกคูณหกไหม
ผม
หรือ
ผมมองว่าหกคูณหกได้อยู่อะแต่แต่ต้องห่าง
หกคูณหกก็ สี่สิบสี่กอต่อไร่นะถ้าเกิดตัวเลขกลมๆก็ตีไว้ห้าสิบไปเลย
ใช่ห้าสิบ
ห้าสิบกอ
ห้าสิบกอ
ห้าสิบกอได้สามลำ ก็ร้อยห้าสิบลำ ร้อยห้าสิบลำต่อไร่
ใช่
ต่อปี
ครับ
อาจจะปลูกไปเจ็ดแปดปีร้อยห้าสิบลำร้อยห้าสิบลำคูณลำละ
สองร้อยเอาตัวละกลมๆอ่ะ
สองร้อยไป เท่าไหร่ล่ะ
สามหมื่น
สามหมื่นแล้วนะ เออว่ะไม่ไม่น้อยนะ นี่ก็น่าปลูกแต่ว่าต้องลืมๆไปนะลืมๆไปตั้ง
เอ้ยเอ้ยอยู่ได้แล้วอยู่ได้แล้ว ไม่แต่ต่อไปคือมันได้ทุกปีนะพี่
เออจากจากนี้ไปก็ได้ทุกปี
ใช่
แล้วตอนนี้ต้นพันธุ์ก็ไม่แพงแล้ว
ใช่ใช่
จับต้องได้แล้วสมัยก่อนสามพันก็มีบางคนบอกห้าร้อยก็มีแล้วแต่คุณไปได้จากแหล่งไหนเดี๋ยวนี้ก็เบาๆแล้ว
ตัวตัวเนี้ย ที่ผมใช้นะคือผมใช้แทนไผ่ตรง
อ่า อ่า
แล้วผมชอบมากตรงที่ว่าเนี่ยไผ่ตรงกอดอย่างนี้ไม่ได้ฮะ
เออเออ
คันไผ่ตรงอ่ะคันแล้วก็ตัวนี้มัน
เออเออ ดูดิ
มอดไม่ค่อยยุ่งคือถ้าไม่แช่น้ำยาเนี่ย ถ้าไป ไปตัดทิ้งไว้เนี่ย
อ่า
ถ้าใครเล่นนะเล่นกับผมนะผมผมเล่นยักษ์น่านนะไอ้ไผ่ตรงอ่ะมอดกินก่อนคือถ้าไปตัดทิ้งไว้แล้วพนันกันว่าตัวไหนโดน
อ๋อ ไม่ต้องพลิกทั้งคู่
ใช่
ปรากฏว่าตัวนี้มอดไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่
ใช่แต่ตรงไม่ได้ชอบ
พวกไผ่ตรงไผ่เฉียงรุนนี่ต้องทำใจก่อนนะ
ใช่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 พี่
ต้องทำใจต้องรู้ธรรมชาติมันเราเราพูดความจริง
ใช่ ใช่
คือมอดมันจะเล่น
ใช่
<laughs>
คือตัวเนี้ยต้องอ่าข้อเสียตรงนี้นิดนึงตัวนี้ต้องตัดแก่จัดจริงๆฮะถ้าถ้าไม่แก่เนี่ยมันมียุบคือ
อ่า อ๋อ
คือมันมันจะยุบ
คือเนื้อไม้มันความแกร่งอะไรมันยัง
ปับ สู้สู้สู้ตรงไม่ได้แต่ถ้าแก่แล้วเอาเรื่องเหมือนกัน
สู้ สู้ไปตรงไม่ได้ อ่าก็ต้องให้แก่จัด
ใช่แต่น้ำหนัก
ทีนี้
น้ำหนักเบากว่าไผ่ตรงอะ
อ่าแบกง่ายอะไรง่ายกว่านะ
ใช่ใช่การทำงานง่ายกว่า
อ่า
แล้วไผ่ตรงเนี่ย เจาะแล้วก็ยังคันนะตัวนี้เจาะแล้วไม่คันเลยพี่
เออข้อเด่นหลายตัว
คือคือคือเอาไปเจาะไปอะไรไปทำงานเนี่ยเออเหลาผิวเหลาอะไรเนี่ยตัวนี้ไม่ไม่คันเหมือนไผ่ตรงไผ่ตรงไม่ไหวใช่
ไม่มีปัญหาอ่าโอเคแล้วไอ้นี่อีกอย่างหน่ออร่อยด้วยนะตัวนี้
โอ้ใช่หนอเออไม่ไม่ค่อยอยากพูดเพราะว่าแปลงนี้ผมไม่ค่อยได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เหลือพี่
<laughs> หน่ออร่อยมาก
<laughs> หน่ออร่อยฮะ
หน่ออร่อย
ดองได้ดองได้ไม่เหมือนกิมซุงฮะ
เอออ่าโอเคนะครับใครสนใจนะครับมีพันธุ์จำหน่าย
ใช่
แล้วก็มี ลำจำหน่ายนะครับอ้าวบอกเบอร์หน่อย
ลำแช่น้ำยาศูนย์เก้าห้าสองเก้าสองสี่ห้าหกเจ็ดครับผมเดี๋ยวผมแช่น้ำยาให้เสร็จได้เรียบร้อยเลยดีกว่าจะได้ตัดปัญหาเรื่องหม้อนะ
อ่า อ้าว
น้ำยาก็ใช้ทิมบอลอย่างดีเดี๋ยวเดี๋ยวพาลุงกลมไปดู
อ่าเดี๋ยวไปดูกันเรื่องของการแช่น้ำยาในในสวนของมิสเตอร์เคเขามีบ่อแช่นะครับเดี๋ยวเราจะดูกันตามไปดูกันต่ออ่าโอเคนะครับ
แล้วก็ ใช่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  ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ